สวัสดีครับ สรุปข่าวฟุตบอลต่างประเทศประจำวันที่ 24 มิถุนายน 2567 พร้อมนำเสนอแล้วครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel Baanfootball เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกับนักเตะชาวสเปน มาร์ค คูคูเรลลา ปัจจุบันเป็นผู้เล่นของสโมสรเชลซี ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ AS บอกเล่าประสบการณ์ของตน ในช่วงที่ยังเล่นให้กับสโมสรบาร์เซโลนา เขาเผยว่าการย้ายออกจากบาร์เซโลนาไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีเท่าไหร่ เขาอยู่ที่ลามาเซียมานาน และเมื่อถึงเวลาต้องจากทีมไป ย่อมทำให้รู้สึกไม่สบายใจ แต่การย้ายไปเล่นให้กับเออิบาทำให้เขาได้โอกาสลงเล่นมากขึ้น และมีความสุขกับประสบการณ์ใหม่ เขากล่าวว่าหากอยู่ที่บาร์ซ่า เขาอาจไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากนัก เนื่องจากต้องแข่งกับคอร์ดี้อันบา การตัดสินใจออกจากทีมทำให้เขาได้เติบโตในเส้นทางอาชีพของตนเอง และไม่เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมยืนยันว่าเขามีความสุขกับทุกสิ่งที่ได้ทำมา ไปต่อกันที่กองหลังของเรอัล มาดริด นาโช เฟร์นานเดส ที่กำลังจะหมดสัญญากับทีม ในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ และยังไม่ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตการค้าแข้งของเขา ล่าสุดสโมสรอัลคัด สิยะห์จากลีกซาอุดีอาระเบีย ได้ยื่นข้อเสนอเป็นสัญญา 2 ปี ซึ่งเป็นทีมที่ 2 จากประเทศซาอุดีอาระเบียที่ให้ความสนใจในตัวนาโช หลังจากสโมสรอัลอิติฮัดทีมของคาริมเบนเซม่าได้เคยยื่นข้อเสนอมาแล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดังรายงานถึงข่าวลือที่ว่านาโชอาจจะย้ายไปเล่นในเมเจอร์ ลีกซอกเกอร์หรือ MLS ของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่เขากำลังอยู่ในแคมป์ทีมชาติสเปน เพื่อแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 ซึ่งทีมชาติสเปนได้ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้ว ทำให้การตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาอาจล่าช้าออกไปอีก ส่วนทางด้านโอเรเลียง ชูอาเมนี่ กองกลางของทีมชาติฝรั่งเศส และนักเตะของสโมสรเรอัล มาดริด ได้กล่าวถึงการเล่นของทีมชาติฝรั่งเศสในการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 โดยเน้นว่าการชนะสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเล่นได้ดีหรือไม่ดี เขากล่าวว่าบางคนต้องการชนะและได้โชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยม แต่ส่วนตัวเขาแค่ต้องการชนะเท่านั้น ชูอาเมนี่เน้นว่าการได้ 3 คะแนนสำคัญที่สุด เพราะสุดท้ายสิ่งที่เราจะจดจำคือการคว้าชัยชนะ ไม่ใช่จดจำว่าเราเล่นได้ดีแค่ไหน ทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งเป็นรองแชมป์โลกปี 2022 กำลังจะลงเล่นในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มกับทีมชาติโปแลนด์ โดยมี4คะแนนจาก 2 นัด ได้ทำประตูเพียงครั้งเดียว แต่เกิดจากการทำเข้าประตูตัวเอง และรักษาสถิติที่ไม่เสียประตูไปได้ 2 นัด พวกเขาชนะออสเตรีย 1-0 และเสมอกับเนเธอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์ 0-0 แม้ไร้เงาคีเลียน เอ็มบัปเป้ที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ก็ตาม ปิดท้ายกันที่ปีกของสโมสรคริสตัลพาเลซ ไมเคิล โอลิเซ่ ได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิค โดยได้บรรลุข้อตกลงเรียบร้อยแล้ว ทำให้เชลซีและนิวคาสเซิลต้องผิดหวัง และหมดโอกาสในการดึงตัวนักเตะรายนี้ การย้ายทีมของโอลิเซ่เกิดขึ้นในช่วงที่การแข่งขันยูโร 2024 กำลังดำเนินอยู่ แม้ว่าบาเยิร์นมิวนิกจะไม่ประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ทำให้ทีมต้องการเสริมทัพเพื่อความแข็งแกร่ง โอลิเซ่เป็นนักเตะที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยม และมีหลายทีมให้ความสนใจ แต่สุดท้ายเขาก็ได้เลือกบาเยิร์นมิวนิกโดยอีก 2 ทีมจากฝั่งอังกฤษที่เคยแสดงความสนใจในตัวโอลิเซ่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลแต่คริสตัลพาเลซซึ่งเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับโอลิเซ่เป็นเวลา 4 ปี ไม่ยอมปล่อยตัวเขาง่ายๆ โดยเฉพาะในแง่การเงิน ติดตามข่าวสารวงการฟุตบอล ทั้งวิเคราะห์ผลอัปเดตตารางการแข่งขัน รายงานผลฟุตบอลรายวัน ครบถ้วนทั้งไทยและเทศก่อนใครได้ง่ายๆ แค่กดไลค์ กด Subscribe Channel Baanfootball เพียงเท่านี้ก็จะไม่พลาดทุกการอัปเดตในวงการลูกหนังทั่วโลก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ